มาแล้ว RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti Super ขั้นสุดกว่า Ti เปรียบเสมือนซุปเปอร์ไซย่ามาพร้อมกับ CUDA Core แปดพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ซึ่งมากกว่าเดิมถึงเกือบ หนึ่งพัน CUDA Core เลยทีเดียว มาพร้อมกับแรม สิบหก กิก จี ดี ดี อาร์ ซิก เอ็กซ์ รองรับ พี ซี ไอ Gen สี่ พร้อมรันวงการ แปด เค ได้อย่างสบายใจ driver ก็ลงง่ายแสนง่ายเพียงลง Nvidia GeForce Experience กดอัปเดตก็เสร็จแล้ว ส่วนการเล่นเกมนั้นก็สบาย ในเกมแรกครับกับ Cyberpunk ครับผมตั้งค่า Setting อยู่ที่ Ultra ครับผมเปิด Ray Tracing ด้วยนะครับผมได้ค่า frame rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า frame rate ด้วยกันครับ เกมถัดมาครับผมกับเกมน้องใหม่อย่างเกม เอฟ พี เอส ครับผมใน The Final นั่นเองครับ ตั้งค่า Setting ผมปรับสุดเลยนั่นคือ Epic ครับ พร้อมเปิด Ray Tracing ครับผมได้ค่า frame rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อย frame rate ด้วยกันครับ และเกมถัดมาครับผมกับเกม Forza Horizon ห้า ครับผม ปรับค่า Setting ครับสุดเหมือนกันครับผมในค่า Extreme ครับ พร้อมเปิด Ray Tracing ครับ ค่า frame rate ครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ frame rate ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ frame rate ด้วยกันครับ และสุดท้ายการ์ดจอตัวนี้แนะนำไปเลย Power Supply เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ก่อนช็อปอย่าลืมเช็คนะ หากลงตัวแล้วก็อย่าลืมมาช็อปที่ Advice ทุกสาขาหรือออนไลน์นะ ฝากไว้ด้วยครับ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว